สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องมื้อนี้ข่อยบ่ได้กินข้าวเด้พี่น้อง ข่อยบ่ได้กินข้าวข่อย มื้อนี้ข่อยสั่งอาหารจานพิเศษมาพี่น้องข่อยบ่กินข้าวมื้อนี้ พวกเจ้าว่าแม่นหยังเอาข่อยให้ทาย <laughs> ข่อยบ่มีแนวเล่น <laughs> ข่อยให้ทายพวกเจ้าว่าแม่นหยัง แทนแทนนะ <laughs> ข่อยบ่ทันได้ให้เบิ่ง แทนแทนแทนพี่น้อง จึงหมักทุเรียนพี่น้อง5 โลพุ่นเด้นี่5 โลได้ซ้ำนี่พี่น้องแกะออกมาได้น้อยเดียวเบิด จากร้อย600เนี่ยหมักทุเรียน600ได้ซ้ำเนี่ยพี่น้อง มามามากินนำกันข่อยหิวแล้วมื้อนี้ข่อยอุตส่าห์บ่กินข้าวเลยข่อยกินทุเรียนโดยตรงเลย เบิ่งเบิ่งมือมาจับอันผู้ใหญ่ข่อย พี่น้องมากินนำกันเร็วเร็ว โอ้ยข่อยหิวหลายทุเรียน600พี่น้องเอ้ยมามามาเด้อ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องแทนแทนแทนโอ้ยบ่ได้กินโดนแล้ว ว้ายแซ่บหลายพี่น้อง ว้ายแซ่บหลาย ข่อยมื้อนี้ข่อยบ่กินข้าวข่อยกินทุเรียน
ต้องยืนยันคำเดิมนะคะ
ยังฟินเลยพี่น้อง
พ่อกับแม่ยังไม่เคยให้โอกาสคิดแบบจริงจัง แล้วก็มาตัดสินคิดจากสิ่งที่ได้ยิน
มื้อนี้บ่กินข้าว
ลูกไม่อยาก
ข่อยขี่รถไปอัน ขี่มอไซค์ไปอัน
ครั้งนี้นะคะ
สิไปเฮ็ดงานพี่น้อง โลละ130ข่อยบอกน้องข่อยขับรถไปซื้อเลย <laughs> มาเด้อกินนำกัน บ่กินข้าวก็อิ่มดอกมันหลายเติบ โอ้ยใหญ่ๆพี่น้อง หวานดีดีกำลังกินไหมโลละ130ข่อยบอกว่าเอาไม่เกิน700มันซื้อมา600ประมาณ600พี่น้อง แซ่บไหม มื้อนี้ข่อยบ่กินข้าวข่อยบ่ายข้าวกับอัน หม่ำอันเส้นละ20 บาท ข่อยรอมากินทุเรียน <laughs> ข่อยมาฮอด3 ทุ่มข่อยรอมันกลับมามันไปพาหมู่ไปเที่ยว กลับมา4 ทุ่มข่อยรอกินทุเรียนข่อยหิวว่าซั่น แซ่บหลาย หมาเขามาล้อกินเขาบ่ให้กินดอกหมามันแพง ให้คนอิ่มก่อน ยังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ยุงคือหลายแท้ล่ะ มื้อนี้กินของแพงพี่น้อง เบิดเงิน600หาร2เด้อ <laughs> คนละ300 ผู้เดียวข่อยบ่ไหวเด้อ600มันแพงโพด ข่อยกินผู้ใหญ่ <laughs> คันได้ผู้ใหญ่เอาอันผู้น้อยให้มัน พี่น้องเบิ่ง ซ้ำหน้าข่อยโลด มามามากินน้ำกันแซ่บแซ่บ แซ่บหลายกันยังวะ พี่น้องเอ้ย โดนๆสิได้กินเที่ยนึง มันบ่ค่อยมี ลางมื้อพอยามเฮาสิมาซื้อเขาก็กลับบ้านก่อน มื้อนี้ข่อยไปพ้อข่อยเลย มึงเจอแน่ มึงเจอแน่ข่อยก็เลยไปซื้อเลย ให้น้องไปซื้อ แซ่บคัก มันสิไปทางอันสุกแหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าหวานดีดี กินยากภูมันใหญ่ว่ะ เพราะเม็ดน้อยหน่อย เม็ดน้อยหน่อย ข่อยกินบ่ทันมัน มันกินไวกว่าข่อย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย โดนๆได้กินแค่นี้ สุดยอด มันกินเงินจากข่อยพี่น้อง ข่อยจ่าย200เด้เนี่ยมันจ่าย400กินนี่จากข่อยไหม
เอ้ย
แซ่บคักเลยข่อยมื้อนะโอ้ย ข่อยบายหม่ำมาแล้วล่ะจักหน่อยนึง <laughs> แล้วก็มากินอันนี้อีกก็อิ่มพอดี กินหมักทุเรียน หมอนทองพี่น้อง เบิดแล้วเหลือแต่ถ้วยเป่าเถาป่วยจานเป่า แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยข่อยซื้อมาหน่อยโพดซะดีข่อยว่าสิ หุงสีซื้อมันเป็นพันโหลดคันมันแซ่บปานนั้น
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เท่ากัน
คันมันแซ่บจั่งซี้ซื้อมาเป็นพันโหลดเอาน้ำให้แหน่เอาน้ำให้แหน่น้ำเปิดไว้แล้วก็มี น้ำเปิดไว้แล้วอยู่ในหัน กินน้ำจากบาทกัน เปิดไว้แล้วอยู่ทางไหนพุ่น จิตแขว <laughs> น้ำจากนั้นกันพี่น้องเอ้ยพอได้มาพอกันเนาะ กับข้าวกับบ่มีดอกนี่ละอาหารมื้อนี้ข่อยเหลืออยู่แต่จานเป้านี่ <laughs> อาหารพิเศษพี่น้องเอ้ยพอได้มาเว้ากันซื่อๆดอก ข่อยสั่งเขาไว้แต่เช้าแล้วว่าให้เขาไปซื้อมาให้ข่อยอยาก เขาหยุดมื้อนี้ ก็ได้กินซะสิได้กินก็4 ทุ่มข่อยก็หิวคือเก่าข่อยก็เลยบายหม่ำก่อนพี่น้อง <laughs> บายหม่ำมัน ซื้อหม่ำมา2สายข่อยบายไปสายหนึ่งกับข้าวเหนียวห่อหนึ่งพี่น้องแล้วก็มากินอันนี้ล่ะ พอดีอิ่มพอดี พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะมื้อนี้พอได้มาพ้อกันพอได้เซาคิดฮอดกันซื่อๆดอก <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกัน มื้ออื่นวันอาทิตย์ เอาไว้พ้อกันมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะโอ้ยยุงหลายๆบ้านข่อย เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปฏิญญาพาเพลินนำเด้อพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ บ๊ายบาย